สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องของผมนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการโดนสแปมนะครับผมหรือว่าติดรหัส2ชั้นนั่นเองนะครับผม หลายคนมีปัญหาในเรื่องของตรงนี้เยอะมากนะครับผม ปัญหาหลักๆที่เจอนะผมก็คือคล้ายกันเลย SMS ไม่ส่งมานะครับผม ปัญหานี้จะหมดไปต่อเมื่อที่คุณไม่ตั้งมันนั่นนะครับผม หลายคนตั้งกันเยอะมากนะครับผมสมมุติว่า1,000 คนอะ ตั้งไว้แล้วสักน่าจะประมาณสัก800คนได้นะครับผม คนชอบไปมองถึงในเรื่องของการป้องกัน การแฮ็กนะผมแต่ไม่ได้มองถึงเวลาที่ตัวเองเนี่ยทำโทรศัพท์สูญหายหรือเบอร์สูญหายไปเลยนะครับผม ผมรับแก้ทุกกรณีนะครับผมมาทักเข้ามาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับผมอาร์ตนัตยาอินเทอร์เน็ตพิชัยนะผมนี่พวกนี้จะเป็นเครดิตที่ลูกค้ามาแก้กับร้านเราแล้วก็ทิ้งไว้ให้นะครับผม ใครที่สนใจหรือว่ายังไม่สามารถแก้ได้ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ร้านนี้อานัตยาอินทริพิชัยนะผมมีรีวิวและเครดิตและมีทะเบียนการค้าไม่ต้องกลัวโกงนะผมแก้ได้โอนแก้ไม่ได้โอนคืนหักแค่ค่าดำเนินการ100 บาทนะผมไม่มีร้านไหนแบบนี้นะผมร้านอื่นส่วนมากจะแก้ไม่ได้ก็ยึดหมดสมมติว่าคุณแก้ไป500แก้ไม่ได้หรือได้เขาคุณก็เสียอยู่ดี500แต่ร้านเราแก้ไม่ได้สมมติโอนมา500เราโอนกลับ400หักแค่ค่าดำเนินการเท่านั้นเองนะครับผม สนใจแก้ก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ร้านเรานะครับผมรับแก้ทุกกรณีของ Facebook ไม่ว่าจะโดนแฮ็กลืมรหัสหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับผม สอบถามปัญหาทักแชทเข้ามาเรามีรีวิวอยู่ใน IG แล้วผมที่จะเยอะมาก มีรีวิวหลักๆแน่นๆก็คืออยู่ใน IG นะครับผม สนใจก็ สามารถก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผม จะมีรีวิวหลักๆอยู่ในนั้นค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผม หลายๆคนสนใจก็สามารถที่ติดต่อเข้ามาในช่องทางของเราได้เลยนะครับผม สามารถทักเข้ามาในแชทของเราได้เลยนะครับ ก็รับแก้ทุกกรณีของ Facebook นะผมหลักๆก็จะมีลูกค้าที่โดนไปในเรื่องของ2ชั้นหรือว่า เฟซโดนระงับหรือว่าจะโดนในเรื่องของ IG คือไม่ว่าจะโดนปัญหาอะไรเรารับแก้หมดนะครับผม ทุกปัญหาจบได้ที่ร้านเดียวนะครับผม ปัญหาหลักๆเลยที่ มี ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ